เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะครับ ลูกชิ้นเนื้อหน่อยนี่ ถามว่าเผ็ดไหมก็ลองดูเหงื่อผมแล้วกันนะครับ ทอดร้อนๆทอดร้อนๆตอนเขาทอดอ่ะสีมันจะเงาๆมันจะมีความต่างจากไข่เต่าทั่วไปอยู่อย่างหนึ่งด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นร้านลูกชิ้นหนึ่งร้านหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าร้านเฮียนนท์ลูกชิ้นปิ้งร้านนี้อยู่ที่กกท.ย่านรามคำแหงลูกชิ้นของเขาเป็นลูกชิ้นเนื้อที่ได้รับฮาลาลจิ้มเขารสชาติดีมากๆเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่ามีเอ็นเนื้อกับลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็มีไส้กรอกไก่ครับ
งั้นขออย่างละไม้เลยได้ไหมที่นี่นี่น้ำจิ้มมีมะเขือเทศอยู่ด้วยนะน่าทานมาก ก็คือตอนตักแล้วคือเราก็เหมือนตักราดเข้าไปให้เขาไปเลยก็ถ้าเกิดว่าใครมาสั่งนะครับก็จำไว้ว่าราคาทุกไม้เนี่ยอยู่ที่10 บาทก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ลูกชิ้นเนื้อธรรมดาลูกชิ้นเนื้อที่เป็นส่วนเอ็นแล้วก็มีไส้กรอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฮาลาลทุกอย่างเลย
ใช่ครับทุกอย่างฮาลาลอิสลามทานได้ครับผม เลยนะ
เป็นฮาลาลหมดเลยนี่เราสั่งไว้3ไม้นะครับ ขออนุญาตชึบ
ระวังร้อนนะครับ
ได้ครับก็ใน3ไม้นี้นะครับก็ตกไม้ละ10 บาทลูกชิ้นเนื้อหน่อยนี่ พอเห็นลูกชิ้นโดนเคลือบด้วยน้ำจิ้มแล้วมันดูน่าทานมากๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะครับ คือตัวน้ำจิ้มเขาไม่ได้ทำให้หวานเกินไปแล้วก็มี texture ของความเผ็ดอยู่บอกเลยนะว่าอร่อยมากๆแล้วก็ซื้อทีละไม้ก็ได้แล้วก็จริงๆที่สำคัญที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อ คือตัวไส้กรอกเนี่ย จริงๆมันก็ได้เหมือนไส้กรอกไก่ทั่วไปแต่ว่าตัวพอทานกับคู่กับน้ำจิ้ม ผมว่ามันดึงรสชาติออกมาให้มันอร่อยมากขึ้นแล้วก็จริงๆรสชาติอร่อยมากถามว่าเผ็ดไหมก็ลองดูเหงื่อผมแล้วกันนะครับ ถ้าไม่จิ้มรสชาติเป็นยังไง ก็จะ คือเคยคิดมาตลอดนะว่าลูกชิ้น ที่มันเป็นลูกชิ้นถ้าเราไม่จิ้มรสชาติมันออกเปรี้ยวๆแต่ว่าที่นี่ก็คือไม่เปรี้ยวนะครับเป็นรสชาติของลูกชิ้นเนื้อที่อร่อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ราคาไม่แพง10 บาท 10 บาทนี่คือลูกไม่เล็กนะปกติถ้าเราทานพวกเอ็นเนื้อมันจะมีความเราจะบางทีเราเจอเศษกระดูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เนี่ยมันรู้สึกเป็น texture ของความเป็นเอ็นอย่างเดียวไม่ได้เป็นเศษกระดูกที่เขามาบดรวมกันอร่อยครับแนะนำจริงแล้วก็เมื่อกี้หลังจากที่ซื้อเนี่ย แอบเห็นขนมไข่เต่า เดี๋ยวต้องขออนุญาตลองชิมคู่กันหน่อยดีกว่าว่ารสชาติของที่นี่เป็นยังไงจะได้ถือว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ ในระหว่างที่รอทีมกล้องเราก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แอบชิมแล้ว1ชิ้นอันนี้รสมันม่วงนะครับจริงๆในวันนี้นะครับก็จะมีรสมันเทศมีรสใบเตยแล้วก็อันที่ผมถืออยู่ก็เป็นสีม่วงก็เป็นรสมันม่วงนะครับถ้าเราสังเกตนะครับร้านนี้เนี่ยชื่อว่าไข่เต่ามันม่วงมันจะมีความต่างจากไข่เต่าทั่วไปอยู่อย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมลองกัดไปแล้วเนาะถ้าเราสังเกตไส้ข้างในครับ ไส้ของเขามันจะเป็นไส้มันม่วงอร่อยมากๆ texture มันนุ่มแล้วก็หนืดๆน่าทานครับ ก็ในราคาที่ซื้อนะครับ ก็จะอยู่ที่จริงๆมันมีหลายไซส์เนาะถ้าเกิดใครอยากทานแบบแค่ไหน
เอาป้ายเนี่ย
มันมี 8 ลูก 20 มี 13 ลูก 30 แล้วก็มี 17 ลูก 40 บาทนะครับ คือถ้าเกิดใครชอบสีไหนละกัน หรือว่าชอบรสชาติแบบไหน ก็สามารถที่จะเลือกได้ เดี๋ยวขออนุญาตลองอีกรสหนึ่งดีกว่า อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนมันเทศผสมใบเตยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็ลองทั้งสองอย่างเพราะว่ามันติดกันเนาะชิ้นนี้นี่คือแล้วแต่ดวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกึ่งมันเทศกึ่งใบเตยเดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่า เนี่ยไส้ผมที่ได้มันไส้ใบเตย
ถือว่าชอบไส้แน่นนะคุณกัน
อร่อยครับ จริงๆผมว่าใบเตยหอมด้วยนะ ราคาดีแล้วก็รสชาติอร่อยมาก ที่สำคัญทอดร้อนๆ ตอนเขาทอดอ่ะ สีมันจะเงาๆ แล้วก็อีกรสชาติหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรสชาติมันเทศ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ดีกว่า กลมน่ารักมาก นี่อันนี้คือมันเทศนะครับ
เนื้อล้วนในเนื้อไส้กรอกไก่
โค้ชมองผู้หญิงเนี่ย
เขาจะให้ไส้ที่มันค่อนข้างที่จะแน่นกว่าไส้ตัวอื่น แล้วก็เหมือนเป็นการทดแทนกันในการที่รสตัวกลิ่นของมันอาจจะน้อยกว่า แต่ว่ารสชาติอร่อยครับ กรอบอร่อยด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครทานลูกชิ้นมาเนาะแล้วเผ็ด ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าแก้เผ็ดได้ดี ซื้อกลับบ้านได้ ปกตินี่ถ้าสมมติซื้อกลับบ้านนะครับ มันกรอบนานอยู่ไหมครับ
ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ ถ้าหลังจาก 2 ชั่วโมงอ่ะมันจะคงรูปแต่มันจะไม่กรอบ 100%เหมือนตอนที่ซื้อใหม่
ใส่หม้อทอดอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ๆหม้อทอดไร้น้ำมันได้
เดี๋ยวสั่งกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเอาชุด 20 ชุดหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญชวนนะครับผมลูกค้าทุกคนนะครับ ร้านผมเฮียนนท์ลูกชิ้นปิ้งนะครับผมตั้งอยู่ที่ตลาดกกทฝั่ง FBT นะครับทุกอย่างเป็นราคา 10 บาทหมดนะครับลูกชิ้นเอ็นเนื้อลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ไส้กรอกไก่นะครับเรียนเชิญแวะอุดหนุนได้นะครับเป็นฮาลาลแน่นอนครับอิสลามทานได้ทุกคนครับผมลูกชิ้นปิ้งย่างเนยเจ้าเดียวในตลาดครับรสชาติไทยแน่นอนครับ
ใครที่ผ่านมาแถวกกทนะคะ เชิญมาชิมไข่เต่ามันม่วงของเราได้ค่ะ อยู่ที่กกท อยู่โซน FBT นะคะ มีร้านเดียวในตลาดจ้ะชื่อร้านไข่เต่ามันม่วงค่ะ